โอ้ย วิชานี้งานเยอะจังวะ เฮ้ยเหนื่อย หุย ใครอะหล่อจัง เสร็จฉันแน่ เอาอีกแล้ว ฮัลโหลค่ะเพื่อนสาว
ฮัลโหลมึง เออคืนนี้ออกไหมแก
ค่ะได้ได้
เออเดี๋ยวส่ง location ให้นะ
เออ โอเคงั้นไว้เจอกันนะจ้าจ้าบาย ค่ะ
เออมึงอีเป่มคือนานมากแท้
เอาก็ผัวอยู่ละ
อุ้ยอีห่านี่สมสู้บ่เลือกดี
อืมได้ผู้นั้นได้ผู้นี้อยู่ซื่อขึ้น
ว่าบอก
มาแล้วแก
โอ้ยอีเปมกวงใครมาอีกแล้วไม่ซ้ำหน้าเลย
หล่อใช่ไหมล่ะ
โอ้โหหน้าตาดีขนาดนี้งานจะดีขนาดไหนนะ
อันนี้ฉันต้องไปตรวจดูก่อนนะแก
ถุงอะเธอ
ในกระเป๋า
อุ้ยหวานกันจังเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วแกงานดีมากอ่ะ
ก็ธรรมดาแหละครับ
อุ้ยอยากลองบ้างจัง
ไม่ได้ปล่อยมือเลย
แค่นี้ก็ไม่ได้เหรอแก
โอ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันมันดื่มเหล้า
มามา
หนึ่ง ถุงอะเธอ
ในกระเป๋า ไม่มีหรอ ไปซื้อหน่อยสิ
ไม่อ่ะอายเอาสดเลยแล้วกัน
เอามึงเป็นยังไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันมึงช่วงนี้ป่วยบ่อยมาก
กินเหล้าเยอะก็เป็นแบบนี้แหละมึง
ก็พวกมึงแหละชวนกู
แม่
มึงหยิบโทรศัพท์ให้กูหน่อยสิ
แม่ผู้ชายโทรมาเป็นว่าเล่นเลยนะ
ฮัลโหล
เธอ คือเราไปตรวจมา ครั้งล่าสุด หมอบอกว่าเราเป็นเอดส์อะ
อะไรนะ
อะไรมึง
เธอก็ลองไปตรวจดูบ้างนะ เพราะครั้งล่าสุดเราไม่ได้ป้องกันอะ
ไอ้เฮียนี่เป็นเอดส์
ฮะ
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 อะไรนะมึง
แล้วมึงไม่ได้ป้องกันหรอ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพวกกูพาไปตรวจเอง
โอ้ไม่เป็นไรมึง ทำใจอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้ มาแล้วค่ะ
มึงไม่เป็นไรนะมึงมีพวกกูนะมึงนะ
อย่าห้ามกู กูอยากตาย
ไม่เอาไม่เอามึงไม่เอา นะเดี๋ยวพวก
เซ็กส์ไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่เราควรคิดสักนิดที่จะป้องกัน